แล้ว
ภูรินี่ปืนอะไร
จ้า
นี่ เอาไม้เท้ากงมาเล่นเป็นปืนบาซูก้าใช่ปะ ปืนอะไรเนี่ยปืนอะไร ดูดิ
โลนะไปอยู่ไหนอ่ะเสียงเลย
ยิงปืนเหรอครับ หืม แล้วนี่ใครซ่อนอยู่เนี่ย
Oh no!
อ่ะซ่อนกันอยู่ คนจะยิงก็ยิง
เจ๊
ยังเอาเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันแบ่งน้องแบ่งน้องให้น้อง
ตี
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
โอ้ ยโอยโอยโอย
เอาเดี๋ยวโดนหัวน้องจริงๆนะเละ
โอ ยโอย
เล่นดีๆดิ
โอย ไม่กลับก่อนรู้แล้ว
มีที่ไหนปลาฉลามแมกกะ
เย้ยิงกัน
ลอดอน
จะมีปลาลงเช่ฉันจะเอา ตอนนี้
เล่นทุกที่
เอาของแกมาเอาของแกมาแล้วก็ถ่าย ต้อง